วัสดีค่ะพ่อแม่แม่ค่ะพบกับช่องกุ๊กไก่วิสาและเวิร์น Official นะคะ
อ้าย ตายข้อย
กินข้าวฮ้อนแต่แล้วค่ะพ่อแม่แม่ค่ะ
เจ็บบ่ โอ้ยแล้วขี้คร้านเนาะ
นี่บรรยากาศ
ภาษากินข้าวก็ขี้คร้านเนาะสู โอ๊ย
พักแรมคืนนี้ ที่เดียวเรามันจะได้กลับบ้านค่ะ
โทรบอกคนทางบ้านโทรบอกคนที่บ้านอย่างดีนะคะ
โทรบอกคือกัน
<laughs>
แต่ว่าตอนนี้หารถบ่ได้
ไม่แน่นะใหม่อาจจะได้
ว่าจะไปรีสอร์ท เพราะว่ารีสอร์ทข้างข้างก็เต็ม
ติเราเราไปรีสอร์ทกันบ่ปะ
โอ๊ยมันเป็นว่าชวนผู้ชายไปรีสอร์ท
สูฉันเจ็บท้องคันบ่เจ็บท้องฉันสิย่างอยู่
อุ๊ย
กิโล
เจ้าของเป็นกระตุ้นเป็นเกย์ก็เว้านี่
ตั้งสองโลเลยเดะ
ย่างไปปะเรา
โอ้ มันไกล
เพราะเห็นเพื่อนเธอน่ะ
อ่านแล้วบ่อ่าน
อีตัวดำๆอ่ะ
อืม
ที่มันย้ายไป
อยู่กับวันใหม่วันเก่าค่ะ แต่ว่าตอนนี้ขนของลงมานอนแล้วเรียบร้อย
ย้ายจาก
แต่ว่าบ่รู้ว่าสินอนนี่หรือสิไปนอนห้อง
ไม่ใช่อะไรอี
นอนห้อง
นอนห้องจั่งใดยากบ่มีรถอะ
ตั้งแต่ข้าวน้อยน้อยก็ย่าง
ไม่ใช่ ผู้ชายที่มาพักอยู่ตอนนั้นน่ะ
เดี๋ยวจักหน่อยจั่งเอิ้นเบิ่งบ่เอิ้นบ่มี
ตามห้อยเมื่อยพอ
อืม
ก็บ่ไปแค่นั้น
ปัน
บ่มีก็นอนนี่ล่ะ
ตั้งแต่อีแม่นั่งยังกา
ก็นอนได้คือกันนั่นล่ะจ้ะป้านอนได้ก็ได้
ว่าขึ้นเสียงดังไว้พ่อแม่ฟังว่า
แต่ยามมื้อเช้าย้านคนมาหลายข้อยมันบ่เป็นความส่วนตัวให้เราเลย
มาหลายแบบใด
ไงมา
เอาห่าลางเทื่อเขามาเซเว่นเขามา
โอ้ แต่สิมามาแต่เช้า
นั่นมานี่ อ้าว
มันบ่เป็นส่วนตัวอยู่แล้ว
เราก็บ่ได้อยู่พู้นแหล้ว
มันบ่เป็นส่วนตัวตั้งแต่เราย่างออกมาอยู่หมอลำแล้วหนู
บ่ได้
หนูสิไปหาความส่วนตัวไสหนู
เป็นอยู่เดะ คันข้อยได้อยู่ห้องคนเดียว
แต่มันมีห้องให้อยู่บ่ล่ะ
แม่มื้อวานเด้
วันเราอยู่ในเมืองไง
มื้อนี้เราอยู่ไสบ้านนอกบ่
ประยุกต์ผมรำอยู่ในอยู่ในอันอย่างเจพ่อมานี่เรามาสัมภาษณ์เมื่อวานนี่รำประยุกต์ให้เราฟังอยู่วันนี้
ได้หยังกินแหน่นี่
ประยุกต์หยัง
รำประยุกต์แหมรำก่อนประยุกต์รำสิ่งเคยวะ
อ๋อ อืม
โอโอละนอ
ไม่ได้เลย
อาสาธุสาธุกุกุสันโคโกนาคมนะกัสสโปโคตโมสีสีสีอริเมตไตโยเราทั้งน้องพุทโธทั้ง
ใบออยคู่บ่
นี่ซ้อมรำค่ะ
ลืมไปเลยล่ะ ละแม่นว่าเด้อนายแม่นว่านอนายคันสาธุสาจังว่าสาธุเด้อข้าจักย่อมือไหว้คุณครูผู้สอนสั่งคุณอาจารย์ข้าจักยกใส่เก้าขันย่อไว้วางเสียนเทียนขันห้าขอนิมนต์อปองของอาจารย์สั่งไว้เพื่อเสริมตั้งแต่งไข่ขันดอกไม้เทียนคู่คู่สอนข้าจักวันวันถึงหอดคุณพระ
ก่อนนี้คุ้นคุ้นเนาะ
โอ้ผู้กินก็กินใส่หน้ากล้องคัก
ไตรแก้ว มัน
ปากก็จ่อโพดโพเนาะ
ฉันจ้อฟิล์มเนาะ
สองสามหน้ากระดาษนะ
สิไปอาบน้ำว่าสิหลับแล้วตอนนี้ว่าสิไปอาบ เพราะว่าวางของไว้หน้าห้องน้ำแล้ว ห้องน้ำเลิศเลิศ เข้าไป
เอาแล้ว
ห้องน้ำใหม่เลย บ่คือคนเก่า กินแซ่บบ่วันใหม่เอ้ย
อิ่มแล้วอิ่มแล้วบ่มีแนวกิน
อันนี้คือบ้านของหนูนะ เดี๋ยวถ่ายบ้านให้เบิ่งค่ะ อีกเทื่อหนึ่ง
อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้
โอ๊ย
ขนคิงลุกบ่ครับสงสัยปวดขี้
เว้าไปทั่วหลาย
ไม่นอนไสมื้อแลงน่ะ
หือ
นอนไส
มื้อใด มื้อใด
อีหล่านั่นแหละ มื้อแลงนี้
จัก เบิ่งก่อน ไปนำกันนี่ล่ะ
ไปไส
ไปรีสอร์ท
รีสอร์ทไส
ถ้ามันมีรถไป
ตอนนี้คือมันบ่มีรถตอนนี้นะ มันบ่ได้ยากเดะอย่างอื่นน่ะ
ชื่อรีสอร์ทหยัง ชื่อรีสอร์ทหยัง
รีสอร์ทบ้านต้น
เผื่อมัน
บ้านต้นรีสอร์ท
ไป
เพราะว่าข้างข้างเรารถ อั่น ฝันดีรีสอร์ทน่ะมันเต็มแล้ว
บ้านต้นบ่
จ้า
บ่ซั้นเธอก็พิมพ์เข้าไปว่ารีสอร์ทเจ้า
บ้านต้นไม้บ่
บ่แม่นต้นไม้
เธอกินนำดูบักม่วงอิหยัง
ดอกม่วงกินบ่ นี่มีอีกอยู่
บ่อยากกิน
ต้านต้นอิหยัง อิหยังเกาะ
บ้านต้นรีสอร์ท
บ้านต้นรีสอร์ทอยู่
บ้านต้นรีสอร์ท
เออ บ่มีดอกไม้นั่นน่ะ
เออบักอันนี้ก็ได้
<chuckles>
เว้าหาเที่ยแล้ว
บ้านต้นไม้รีสอร์ท
ฟิล์ม บ้านต้นซื่อซื่อมึงเข้าใจบ่
บ้านต้น บ้านต้น
บุ้ย พ่อใหญ่บอย
ตีกันแล้ว ตีกันแล้ว
ไม่ได้เอาคลิป อั่น ผีมาให้เราเบิ่ง โอ๊ย
บ่มีรถ ว่างปะ
ฮะ
มันบ่ว่าง
บ่แม่นบ่ว่าง มันบ่มี บ่มีไผแล่นนี่ล่ะ
ลองหาเบิ่ง Grab ดู
แก้วก็บ่มี
Grab บ่มี
<chuckles> บ่มี Grab บ่
ยายหาแล้วมัน มันขึ้นระยะทาง คันมันขึ้นรถสีขาวก็แสดงว่ามันบ่มี Grab
แต่ว่าถ้ากลางวันน่ะอาจจะมี
ก็สิย่างไปติหนู
เวลานี้เหรอ
อยู่นี่ล่ะ
อยู่ซื่อซื่อก็
อดเอาจักมื้อ
อยู่ซื่อซื่อก็เอิ้นหมอผีมาปราบคดเนาะสู ว่าบาปหลายหลาย
เพิ่นอยู่ได้เราก็ต้องอยู่ได้ล่ะ
<chuckles> เอิ้นหมอผีมาปราบผีคดเนาะสู
แซ่บบ่เดี๋ยวนี้ อันเก่า นอนคักนอนแน่อยู่เทิงรถ
แซ่บจ้าป้า
เอ้า ฉันสิหลับอีกแล้วคือเป็นจั่งซี้วะ
โอ๊ย ไปอาบน้ำแหน่
ก็สิไปอาบน้ำนี่ล่ะหนู ถ่ายคลิปอยู่เนาะ
ป้านี่ก็ดายเนาะ
อัปค้างไว้ตั้งแต่มื้อเช้าค่ะคลิปหนึ่ง บ่ทันได้ลงอยู่ตอนนี้
เธอโทรไปแล้วบ่ว่ามันเต็มแล้ว
โทรไปแล้ว ห้าร้อยเมตร เต็ม
บ่ให้เขาออกมันจั่งบ่เต็ม
ไปบอกเขาจั่งใดล่ะ
ตั้งแต่ข้าวน้อย
ที่แรกฉันว่ามันซุมซุมแดนเซอร์นี่บ่คัก
ก็มาตามเรื่อง
ฉันว่ามันเต็ม
ตั้งแต่อีแม่นั่งลงตา
มันใหม่ เขาถามว่าเข้าวันไหนคะคุณลูกค้าพี่เลยบอกว่าเข้าวันนี้ค่ะตอนนี้เลย
เสียงดังลั่นฟ้าฟัง
อืม
โอ๊ยขออภัยด้วยนะคะมันเต็มแล้วว่าซั้น
อุ๊ย
เสียใจจ้ะ
แล้วบ้านต้นไม้ก็ไกลไกล
บ่มีรถมันก็ยากจั่งซี้ล่ะ สิไปอาบน้ำแล้วจักหน่อย บ่จักหน่อยดอกตอนนี้ล่ะ สิได้มากินยา ท้องเหม็นหลายสิตายแล้ว
เริ่มเริ่มปวดวีโค
ไปอาบน้ำดีกว่า ย้านหลับ
ไปรีวิวของน้ำ
ของที่อยู่พู้นแหม พี่ก็มาเอาเงิน พ่อแม่แม่ค่ะ นี่บ้านหนู นี่บ้านของหนูคืนนี้ หนูขนหยังลงมาแหน่ก็บ่รู้ หนูจะไปอาบน้ำแล้วนะคะ บ่สระดอก หัว ที่แรกก็อยากสระอยู่นะ แต่ว่าขี้เกียจพับ พรุ่งนี้แล้วกัน บรรยากาศรอบๆนะคะ ถือว่าโอเคเลยสำหรับที่พักแรม เพราะว่า มี เอ่อ ครบ พอเฮ็ดบั้งไฟอีกแล้ว มีเซเว่น มีเซเว่นนะคะ แต่ว่ามันสิบ่โอเคตรงที่มันติดทางนี่ล่ะค่ะ มันเสียงดัง เซเว่นแล้วก็ห้องน้ำ ห้องน้ำแบบใหม่แบบสับเลย สะดวกสบาย พื้นก็เป็นพื้นหิน เขาเรียกหินอะไรอะ หินคลุกเหรอ ก็ถือว่าโอเคค่ะ บรรยากาศพักแรมก็ถือว่าดี สิมีบ่ดีแหน่แต่เสียงรถกับยุงเท่านั้นล่ะค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ค่ะ นี่เดี๋ยวหนูก็จะไปอาบน้ำแล้วนะคะ ขออนุญาตลงคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ หนูจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ นี่ สวัสดีค่ะ หนูขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูจะมาขึ้นไลฟ์นะคะ